สวัสดีครับ วันนี้จะพาท่านผู้ชมมา ดูมะเขือเทศยักษ์นะครับ เป็นมะเขือเทศที่ลูกใหญ่มากครับ ดูครับลูกขนาดเท่ากำปั้นเลยครับ นี่ครับโอ้โห สวยมากเลยครับ ดูครับโอ้โห น่ากินมากเลย มาดูอีกพวงครับ ป๊อดคุณนะ ใหญ่มากครับ โพดโพครับ โอ้โห งามมากเลย มาดูพวงนี้ครับ พวงนี้ก็ได้เลยครับเนี่ย ดูครับ ดูขนาดมือครับ น่ากัดกินจริงๆเลย ลูกใหญ่มาก มาดูพวงนี้ครับ โอ้โห นี่กำลัง ได้ที่เลยครับเนี่ยลูกขนาดเท่ากันหมดเลยห้าลูกครับที่แต่งไว้ครับ สวยมากครับ น่ากินมาก ดูพวงนี้ครับ อือหือพวงนี้ก็แดงเลยครับ สวยใสน่ากินมากครับผิว เนียนเรียบ เงาเลยครับ ถ้าใครชอบนี่โอ้โหถูกปากถูกใจเลยครับ ลูกใหญ่ๆสวยๆแบบนี้ครับ สวยมากครับ